การงานอาชีพ
การแต่งกายด้วยตนเอง การแต่งกายเป็นงานอย่างหนึ่งที่นักเรียนต้องปฏิบัติด้วยตนเอง เพื่อฝึกการพึ่งพาตนเอง การมีวินัย มีความรับผิดชอบ และช่วยแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง แปรงฟัน ล้างหน้า และอาบน้ำให้สะอาด ใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดตัวและผมให้แห้งหลังอาบน้ำทุกครั้ง วิธีการแต่งกายด้วยตนเอง มีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 สวมใส่ชุดชั้นในให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 2 สวมเสื้อ โดยไม่ดึงเสื้อแรงๆ ถ้ามีกระดุม ติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 3 สวมกางเกงหรือกระโปรง แล้วรูดซิปอย่างเบามือ หรือติดกระดุมให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่ 4 สำรวจความเรียบร้อยของตนเอง ถ้าต้องออกไปนอกบ้าน ให้สวมรองเท้าก่อน